เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยราคาถูกท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่ก็กว้างขวางครับ หลังนี้ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านสองชั้นรีโนเวทให้เรียบร้อย ครึ่งปูนครึ่งไม้ครับ ชั้นบนเป็นไม้ ชั้นล่างเป็นปูน สภาพดีนะครับ รีโนเวทให้เรียบร้อย สวยเหมือนใหม่ พื้นที่ก็เยอะนะครับ สองร้อย ตารางวา หลังใหญ่มาก พื้นที่เยอะมาก และยังติดทางสาธารณะทั้งสองทาง ไม่แออัดไม่อึดอัดแน่นอน น้ำไฟพร้อม บรรยากาศดีร่มรื่นครับ สไตล์บ้านสวน ผลไม้เยอะครับ ดินดี น้ำดี แต่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ น้ำไม่ท่วม ราคาก็ถูก ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ชั้นบนเป็นไม้พื้นไม้ สภาพดี ไม่ผุครับ สามารถกั้นห้องเพิ่มกันได้ข้างบน แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง พิกัดอยู่อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ